สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์รีวิวอีกคันนะครับอันนี้เป็นรถแจ๊สนะครับตัวนี้เป็นแจ๊สตัวรุ่นรู้สึกจะเป็นรุ่นแรกนะครับ ปี สองพันสี่ สองพันห้า สองพันหก นะประมาณนี้นะครับนี่ มาที่ร้านนี่ฮะจากสภาพ นะฮะหลายๆปีมาทำภายในเสร็จแล้วเอี่ยมอ่องอรไทยเลยครับนี่ นะถึงก็ เชนสีน้ำตาลนะครับวันนี้มีหุ้มเบาะ นะแล้วก็ทำปูพื้นที่เห็นนี่เป็นหุ้มเบาะแบบสวมนะครับสวมทับของเดิมของดูของเดิมอยู่อย่างเดิมหมดทุกอย่างและสวมทับสวมไปแล้วเป็นอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ นะสีน้ำตาล สลับสีครีมนะครับได้เย็บสีครีมนี่ครับอย่างนี้เลย นี่งานสวมนะครับงานสวมข้อดีคือไม่ต้องทิ้งรถไม่ต้องเสียเวลานะครับเบื่อเมื่อไหร่ถอดออกของเดิมก็ยังอยู่อย่างเดิมแต่ถ้าเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันอยู่ได้นานขนาดไหนแบบสวมถ้าเราใช้หนังดีเกรดดีตัวหนาเนี่ยก็อยู่กันเป็นสิบสิบปีนะครับนะขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนมาตรฐานของคาร์ไบโปรดักต์นี่ก็รับประกันปีแตกกันให้ถึงสามปีแล้วนะครับฉะนั้นอายุของหนังนะฮะตัวเกรด A นี่ก็อยู่ อยู่นานครับอยู่นานบางคนใช้กันลืมกันไปเลยนะครับ นี่สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้ครับ นะมองผิวเผินนี่มองแทบไม่ออกเลยว่าเป็นตัวสวมนะฮะผมถ่ายให้ดูด้านหน้าแล้วแล้วก็มาดูด้านหลังกันครับ นี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นกระเป๋าสองข้าง นะฮะหนังที่เราใช้นี่นี่ซูมให้ดูใกล้ๆนะฮะหนาหนึ่งมิลเต็มประกอบฟองน้ำห้ามิลแล้วความเหนียวอยู่ที่นี่ผ้าที่ขอดข้างล่างนี่ครับนี่ทนทนก็คืออย่างนี้ได้ก็ได้ไนล่อนนะฮะเนี่ยเนี่ยซูมให้ดูชัดๆนะ รับประกันนะครับอ่า แล้วก็มากับปูพื้นอันนี้ปูพื้น เจ็ด ดี นะครับตัวหนาด้วยนะฮะหนาสิบสามมิลพร้อมกับเส้นใยนี่นี่เส้นใยนะฮะเสริมถอดออกได้นะครับเนี่ยนะฮะถอดออกปุ๊บมา ทำความสะอาดนะครับ ไม่เราไม่ใส่ไปแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องรื้อทั้งคันนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนี่นะฮะถ้าเป็นตัวมีเส้นใยนะฮะอันนี้ก็อย่างนี้เลยนะครับแล้วกดนะเป็นกิ๊บล็อกนะครับนี่อย่างนี้นะครับ ชอบสีไหน นะมาเช้าเช้าบ่ายๆเราทำเสร็จร้านลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้าเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานจอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย นะครับเข้าซอยลึกหน่อยลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้าหรือว่าติดต่อมาก่อนนะครับทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์ด้วย ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เรามีเกือบทุกรุ่นนะครับแล้วก็ ทีมงานเรานี่ เปิดมากว่าสามสิบปีนะครับทำตั้งแต่สมัยโน้นผ้าหุ้มเบาะมาจนถึงหนังหุ้มเบาะในปัจจุบันนี้นะครับขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจให้ใช้บริการทางร้านขอบคุณนะครับสวัสดีครับ